สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะทุกคน ลืมใส่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะ <laughs> สวัสดียามค่ำนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะนะคะเนาะวันนี้เจียนก็ได้รับนะคะ อ่าคอลลาเจนทุกคน คอลลาเจนมาทุกคนค่ะก็เลยแบบ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ ไลฟ์ทางช่อง Facebook ด้วยนะคะตัวเองนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆทาง TikTok ด้วยนะจ๊ะวันนี้เจียนจะมาแกะกล่องคอลลาเจนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะคอลลาเจนห้าสิบนะคะทุกคนมาถึงแล้วนะคุณเออมันอาจจะแบบอะไรเนี่ยอุ้ยหนักมากเลยนะทุกคนค่ะ ขยับนิดนึงนะคะสวัสดียามเย็นในวันนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วทักทายเจียนก่อนนะคะสวัสดียามค่ำค่ะทุกคนจะมาดื่มโกโก้ด้วยทุกคนค่ะแล้วก็เราจะมาแกะกล่องคอลลาเจนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายเจียนนะคะสำหรับเพื่อนๆทาง TikTok นะคะอ่า เพื่อนๆทานหรือยัง ทานหรือยังคะ ทานโกโก้หรือยังคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะทุกคนนะคะโกโก้ของเจียนเนี่ยคุมหิวมากเลยนะทุกคนค่ะฝนเพิ่งตกนะคะ ที่ ที่บ้านของเจียนเนาะฝนเพิ่งตกไปนะที่เชียงใหม่นะคะเนาะ
เจมอง
เชียงใหม่ฝนเพิ่งตก
เจ เจเจจริงเจมองอ่ะ
อะไรนะคะ
เจ เจมอง
เอาเหรออืม วีวอนดูใช่ไหม
ไม่เจเจเจมอง
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่อ้อมสวัสดีค่ะ
คุณ คุณไม่จะมอง
อ่า อ่าอ่า
จะมองอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมามิไปดูนะ
อ่ะฮะ
โอเคเดี๋ยวมามิไปดูนะคะเดี๋ยวมามิชงโกโก้กาแฟก่อนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อมสวัสดีค่ะคุณพี่อ้อมสวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วทักทายเจียนก่อนนะคะอ่าที่เชียงใหม่นะคะฝนตกนะทุกคนไม่รู้ว่า อ่าจังหวัดอื่นอะตกไหมอำเภอไหนตกบ้างคะ แต่ที่บ้านของเจียนนะคะ ชัยปราการค่ะสวัสดีค่ะชัยปราการอ่ะฝนตกนะทุกคนชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะนี่คือจะมาดื่มโกโก้กาแฟรอบเย็นนะทุกคนค่ะ โกโก้กาแฟมันคุมหิวแล้วก็อิ่มนานมากๆเลยทุกคน ทำให้เจนชอบชอบนะคะ ชอบมากเลย สำหรับกาแฟโกโก้นะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง TikTok เข้ามาแล้วทักทายจียอนหน่อยนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับจียอนด้วยนะคะสวัสดียามเย็นค่ะพี่ๆนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเวียนเข้ามานะคะในช่องของจียอนนะคะเนาะแม่จียอนเป็นคุณแม่ปั้นหุ่นสวยค่ะนะคะอายุสามสิบแปดปีนะคะ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ <laughs> เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้านะคะอู้เมืองได้นะเจ้านะคะพี่ๆเป็นคนจังหวัดไหนกันบ้างทักทายจียอนได้เลยนะคะนี่คือกาแฟโกโก้นะทุกคน ก่อนที่เราจะดื่มนะทุกคนค่ะพักก่อนเพราะว่าร้อนมาก จะไม่ลืมไปเมื่อกี้นะคะไม่ได้แบบว่า เอาใส่น้ำเย็นเลยทุกคนใส่น้ำร้อนมาเลย วางข้างบนก็เดี๋ยวอ๋อถวายท่านแม่ก่อนท่านพ่อก่อนก็แล้วกันนะคะสาธุค่ะนะคะถวายท่านก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเจนจะมาแกะ แกะกล่องนะคะคอลลาเจนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเจนกำลังจะมาแกะกล่องคอลลาเจนของโบต้าพีนะทุกคนเดี๋ยวเจนไปเอาคัตเตอร์มาก่อนนะคะ เพิ่งได้เพิ่งได้รับพัสดุเมื่อกี้นะคะแม่พิมพ์ส่งมานะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจนจะถ้าจะแกะนะคะแล้วก็เอามาเรียงนะทุกคนค่ะอืม สวัสดียามเย็นเลยนะคะทุกคนนะ บางท่านบางคนก็คงกำลังหาข้าวเย็นใช่ไหมคะทานกันทุกคนแต่ว่าเจียนไม่ทานข้าวเย็นนะ เจียนทานข้าวร้อนทุกคนเจียนไม่ได้ทานข้าวเย็นนะเจียนทานข้าวร้อน <laughs> ข้าวเย็นไม่ทานค่ะทานแต่ข้าวร้อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยอ่ะเรามาเปิดคลังนะคะ คลังคอลลาเจนกันทุกคนค่ะเอ้า นะคะทุกคนอ่าแม่ฝนก็ทำมาให้อย่างดีเลยนะคะ แพ็คมาให้อย่างดีนะคะ สำหรับคอลลาเจนนะคะ นี่เลยทุกคนว้ายนะคะห้าสิบค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับคอลลาเจนนะคะห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบชุดนะทุกคนค่ะก็คือมีเอนไซม์นะคะเอนไซม์ก็ห้าสิบนะคะแล้วก็ คอลลาเจนนะคะทุกคนคอลลาเจนที่เป็นซองใหญ่ๆนะทุกคนค่ะอีกห้าสิบนั่นเองนะทุกคนดูสินะคะอันนี้คือเราสต็อกของมานะทุกคนค่ะ เยอะมากนะคะก่อนที่เราจะไป ทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนด้วยนะคือเสื้อมันดูใหญ่ไปนะทุกคนค่ะ เสื้อมันดูใหญ่มากนะคะอกสามแปดนะทุกคนแล้วอกของเจียนแค่สามสองเอง <laughs> มันก็เลยดูใหญ่ไปนิดนึงนะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเจียนดูตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนแต่ว่าเสื้อมันไซส์สามสิบแปดนะคะทุกคน เอฟ มาชอบนะทุกคนค่ะชอบสีนะคะแต่ไม่ได้ดูเลยว่าอ๋อตัวมันเล็ก <laughs> ตัวเราอะเล็กนะคะเสื้อใหญ่ไปนะทุกคนพอลองเอามาสวมแล้วอ๋อเสื้อใหญ่ไปมากเลยนะคะดูสิใส่ได้อีกนะคะสามสิบสามแปดนะคะทุกคนอกสามแปดนะสามารถใส่ได้เลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook ด้วยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วทักทายจียอนก่อนนะคะสำหรับยามเย็นนี้นะทุกคนค่ะ <laughs> ยามเย็นนี้จียอนมาแกะกล่องคอลลาเจนนะคะทุกคนค่ะคอลลาเจนมาถึงแล้วนะคะเนาะสำหรับคอลลาเจนนะคะห้าสิบชุดทุกคน คอลลาเจนนะคะเหมาะสำหรับอ่าสาวๆทุกคนเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็เหมาะมากเลยนะทุกคนค่ะเรื่องกระดูกนะใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกทุกคนนะคะต้องจัดคอลลาเจนนะคะทุกคนค่ะกระดูกเรื่องเล็บนะคะเส้นผมของเรานะคะทุกคนมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะมันก็จะออกมาแบบนี้ทุกคนค่ะเพราะว่า ผมของเรานะคะได้รับการบำรุงนั่นเองทุกคนค่ะมันก็จะมาชี้ฟูชี้เฟออกมาอย่างเงี้ยแหละทุกคน
ไหนที่ ไหนงานนี่เหม็น
มันก็จะเยอะ อะไรนะคะ
เหม็นอ่ะ
จริงเหรอ
เหม็นอ่ะ
เอาทิ้งเลยค่ะเอาไปทิ้งเลยลูกทิ้งนู่นเลย
โอ้ ไอ้ไหนนี่
จ้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเนาะอ่ะเราได้รับคอลลาเจนห้าสิบแล้วทุกคนค่ะทีนี้ก็ทั้งอาบทั้งกินเลยค่ะ
แม่ ถึงอ่ะ
อะไรนะคะ
ถึงแล้ว
โอเคขอบคุณมากค่ะเก่งมาก
เดี๋ยวแม่ดูสิ ดูดูหน่อย
อันนี้เหรอลูกจะเอาเหรอคะ
ดู ดู
โอเค
ดู
อะไรอ่ะ
ตัว
อะไร อ๋อดมดูดมดูเหม็นไหมไม่เหม็นแล้วเนาะโอเคนะไม่เหม็นแล้วนะ
ทำไมออกมา
อ๋อ อ๋อไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว ไม่เหม็นแล้วลูกไม่เหม็นแล้วโอเคนะ
โอเค
โอเค อ๋อไม่เหม็นแล้วเนาะโอเคนะคะ
ไปเดินเหรอ
ไม่เหม็นแล้วไปดูการ์ตูนเลยค่ะเดี๋ยวแม่ทำไม่เหม็นค่ะไม่เหม็นแล้ว <laughs> ไม่เหม็นเลยค่ะหอมมากเลยนะคะ
อ๋อ แม่หอมไหม
หอมค่ะหอมค่ะหอม
มันอะไรอ่ะ
อันนี้คือคอลลาเจนค่ะนี่คือคอลลาเจนนะคะ
ได้ไหม มันอะไรอ่ะ
คอลลาเจนค่ะลูกคอลลาเจน
ไม่เห็นว่าแม่ไม่เห็นว่า
พี่วันหิวเหรอทุกคน
เห็น
<laughs> มีเด็กหิวคอลลาเจนค่ะนะคะ ลูกหิวเหรอคะ อุ้ย พ่อไม่อยู่นะคะ
ท้องใหญ่
โอ้ท้องใหญ่ค่ะนะคะท้องใหญ่มากเลยอ่าอิ่มมากเลยครับ
โอ้ โหว้าว
อิ่มมากเลยครับตอนนี้กินข้าวเยอะมากเลย อือฮึ ไม่เอาครับลูก ไม่เอาครับสวัสดีครับทุกคนก่อนสวัสดีครับทุกคนก่อนสวัสดีครับ
ลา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 
เออลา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 ร้องเพลงด้วยนะคะ
ลาลา ลาลา
อ่าคือไม่มีคนดูช่วยค่ะทุกคนนะคะ
ลา ลาลา
สามียังไม่กลับมาเลยนะคะ
ลา ลา
ก็จะไลฟ์ก็เดี๋ยว
คือด้วยคือด้วยอ่ะ
อ่ะไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วไปดูการ์ตูนน้อง
คือคือด้วยคือด้วยอ่ะ
นะคะเออเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูการ์ตูนน้องก่อนโอเคไหม
โอเค
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีเพื่อนๆทางอ่า TikTok ด้วยนะคะเนี่ยจะมีลูกทุกคนค่ะเนี่ยแหละมันก็วุ่นวายหน่อยถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนช่วยดูนะคะเนาะเนี่ยสามีก็ไปนวดนะยังไม่ยังไม่กลับมานะคะเนาะแล้วเจนก็อยากจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเอออะไรก็นั่นแหละตามนั้นเลยค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีใครพร้อมไม่มีแบบว่าเออรอให้พร้อมอย่างเงี้ยมันมันไม่พร้อมสักทีอะทุกคนค่ะต้องถ้ารอให้สามีกลับมาก็ประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> เลยเวลาไปแล้วทุกคนค่ะเราก็อยากจะไลฟ์แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะแวบมาแวบไปนะถ้าเกิดว่างอแงก็ปิดไลฟ์ก็จบค่ะทุกคนค่ะไลฟ์ใหม่ทุกคนสำหรับคอลลาเจนนะคะทุกคนค่ะเนี่ยคอลลาเจนอ่ะโปรเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเนาะสามทุกคนสามชุดเลยทุกคนค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุ้มมากๆนะคะตุนได้ตุนไว้ค่ะทุกคนตุนได้ตุนไว้นะคะตุนได้ตุนไว้เลยนะคะเพราะปกติอ่ะชุดหนึ่งก็จะประมาณแปดร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคนอ่า แต่โปรเนี่ยคือถูกนะคะเนี่ยจะหมดโปรแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องรอรอดูว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะคะเนาะว่าจะมีโปรอะไรเข้ามาอีกนะคะเนาะต้องรอดูสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทางอ่า TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะคะเนาะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเคทุกคนเราว่าจะมาดื่มสาธุค่ะแม่นะคะ
แม่จ๋า
เอาถวายแม่ก่อนครับแม่จ๋า
หิว หิว
หิวเหรอคะ
หิว
พี่วันหิวข้าวเหรอ
ส้ม หิว
หิวข้าวเหรอคะ
ส้ม หิวส้ม
หิวส้มทุกคน โอ้ย หิวส้มนะคะ พี่วันไปฉี่ชี่ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามิทำส้มให้นะคะ ครับไปเลยในห้องน้ำเลยนะคะ ดื่มโกโก้กันค่ะทุกคน อืมซดโกโก้ก่อน โกโก้กาแฟค่ะทุกคนค่ะดื่มหรือยังนะทุกคนดื่มหรือยังคะ โกโก้กาแฟค่ะนะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วทุกคนค่ะทุกคนก็แบบว่า แบบคิดยอดกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ก็จะแบบบวกกันคิดกันนะคะทำบัญชีกันนู่นนี่นั่นนะคะเนาะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยเนาะทุกคน ยอดขายแต่ละคนแบบปึงปังมากๆเลยนะคะสำหรับอ่าทำออนไลน์นะคะ อืม สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะคะเจียนดื่มกาแฟกับโกโก้ผสมกันยามเย็นค่ะทุกคนค่ะนะคะดื่ม แล้วจะกาแฟกับโกโก้ผสมกันเนี่ยเจียนจะดื่มโกโก้แค่วันละซองเอง
ไข่นกอ่ะไข่นกไข่นกอ่ะ
อะไรนะ อะไรคะ
ไข่นก
ไข่นกอะไรไข่นก อ๋อไปดูหญิงแย้มหญิงยิ้มเลยลูกนะคะหญิงยิ้มยิ้มหญิงแย้ม
ไข่นก ไข่ยัง ไข่ยัง
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอ่ะที่อยากจะทานโกโก้กาแฟนะคะที่ทำให้น้ำหนักหายอ่ะเจนสามารถแนะนำให้ได้นะ เพราะว่าเจนน้ำหนักหายไปสองโลนะคะหลังจากที่ทานกาแฟกับโกโก้ผสมกันทุกคนค่ะ สูตรนี้เลยแต่ว่าเจนทานแค่โกโก้วันละซองนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งทานตอนเช้าครึ่งซองแล้วก็เนี่ยค่ะตอนเย็นๆแบบนี้ก็ทานอีกครึ่งซองค่ะทุกคนแล้วก็ทานกาแฟนะคะ สองซอง เช้าหนึ่งแล้วก็กลางวันหนึ่งไม่ใช่กลางวันสี่ตอนนี้แหละค่ะหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย อืม แซ่บนัวมากเลยนะทุกคนค่ะอร่อยมากนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ แป๊บหนึ่งทุกคนนะคะลูกชายโทรมานะคะ ขอโทษค่ะนะคะขัดจังหวะ <laughs> สวัสดียามเย็นทุกคนเลยนะคะ ดื่มโกโก้กาแฟ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะลูกชายทักมาทุกคนนะโทรเข้ามาแบบว่าแม่กำลังไลฟ์สดอยู่แต่เขาไม่รู้ไงคะสวัสดีค่ะแม่จียอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะเนาะที่แวะเข้ามาทุกคน อืม น้องแนนลำปางนะคะสวัสดีเจ้าน้องแนนลำปาง <laughs> สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้านะ ฝนตกที่เชียงใหม่ค่ะนะคะที่ลำปางฝนตกก็เจ้า อืม สวัสดีจ้าทุกคนเข้ามาแล้วทักทายจียอนนะ ที่เชียงใหม่อ่ะฝนตกนะคะบรรยากาศแบบครึ้มมากทุกคนแล้วก็ เนี่ย มาแล้วนะคะหมอเอกมาแล้วทุกคนนะ ที่ลำปางฝนตกไหมคะที่ไหนฝนตกบ้างที่เชียงใหม่ฝนตกนะคะ พอดีวันนี้เรา มาเปิดเปิดเปิดคลังคอลลาเจนค่ะนะคะคอลลาเจนห้าสิบทุกคนนะคะกะว่าจะเอาหนึ่งร้อยแต่พอดีไปจัดโปรตีนก่อนนะคะหนึ่งร้อยก็เลยได้แค่คอลลาเจนแค่ห้าสิบค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแนนสวัสดีเจ้า โกโก้คุมหิวอิ่มนานมากๆเลยเนาะ กินโกโก้แล้วแบบว่าไม่ค่อยหิวข้าวทุกคน มันจะคุมหิวได้นานมากๆเลยนะคะสำหรับโกโก้นะคะ เอาหมอเอกมาแล้วคือทุกคนถ้าเกิดว่าเราแบบ ส่องส่องส่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือลูกลูกทุกคนมีลูกอยู่นะคะว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าน้องแนนขอบคุณเจ้า
โอ้ โอ้โอ้เหรอ
จ๋า
จริงๆอยากจะได้สักหนึ่งร้อยนะคะเนาะ
พ่อ
อยากจะได้สักหนึ่งร้อยนะคะสำหรับคอลลา
อืม
เหรอคะ
เจนเนี่ย
จ๋าจ้า
พอดี
ถ้าก็ยัง
สต็อกของไปเดือนเนี้ย เป็นแสนแล้วก็เลยแบบได้คอลลาเจนแค่ห้าสิบนะทุกคนค่ะ พ่อเอาโกโก้ไปเหรอ
ใช่
ไปทำไม เอาไปเผื่อค่ะ
อืม
อ๋อ
พ่อเหรอ
โกโก้ลูกค้ารีวิวบอกว่าไม่ค่อยหิวใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
โอ้
ไม่ค่อยหิวพี่จียอนก็รีวิวได้นะคะเพราะว่า
ไอ้ ยัก
<laughs> พี่จียอนก็รีวิวให้ได้นะคะว่าไม่ค่อยหิวจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าเราทานโกโก้นะคะจะคุมหิวได้นานแล้วก็ไม่หิวจุกจิกค่ะนะคะเนาะคุมหิวได้จริงๆนะคะเนาะเพราะว่า วันวันก่อนนะหยุดทานหยุดทานโกโก้ไปหนึ่งวันนะคะหนึ่งซองสิบแคลนะคะเอาไหนมาตุ้ยเออนั่นแหละ <laughs> มาตุ้ยแต่ว่าน้ำหนักหาย <laughs> ตุ้ยนี่บัดตุ้ยแล้วน้ำหนักหายค่ะหายไปสองโลนะเจ้าพี่จียอนหายไปสองโลนะคุณหมอบอกว่ากินก่อนข้าวหน้าเด็กไปอีกจริงเหรอ เอาแล้วกับนี่ กินก่อนข้าวแน่จะละอ่อนเอาแล้วเนอะพี่ยอนจะกินวันละซองนะเจ้า
อร่อย
<laughs> พี่ยอนจะกินวันละซองเลยเนาะ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เอาเลยอันน่ะหน้าเด็กสามสิบแปดสามเก้าอย่างเงี้ยสามสิบแปดสามเก้าอย่างแบบว่าหน้าสักประมาณสักสาวสามอย่างเงี้ย <laughs> หน้าสักประมาณสักสาวสาม อืม เพราะว่าเจียนลองแล้วนะคะวันนั้นน่ะลองว่าจะมากินโกโก้นะคะน้องแนนจะมากินโกโก้ละ เพราะว่าน้ำหนักหายไปสองโลกินยังบ่หมดกองเตื้อเจ้าแล้วทีเนี้ยน้ำหนักหายไปสองโลก็เลยว่าจะมากินละเพราะว่ากลัวผอมเกินไป กลัวว่าจะผอมเกินไปเพราะว่าน้ำหนักจาก สี่สิบแปดจุดเจ็ด ลดมาเหลือ สี่สิบห้า อยู่คงที่อยู่ที่ สี่สิบห้า มาสามเดือนนะเจ้าแล้วทีเนี้ยมากินโกโก้มากินโกโก้หมดไปหกซองเจ็ดซองเจ้าน้ำหนักหายไปสองโลเหลือแค่สี่สิบสามเจ้าก็เลยว่า กลัวว่าจะผอมเกินกลัวว่าจะแบบน้ำหนักลงเยอะก็เลยหยุดกินหนึ่งวันลองหยุดกินพอหนึ่งวันมาได้ค่ะ ทีเนี้ยมันหิวนะคะหยุดหยุดลงหยุดกินหนึ่งวันในวันที่ไม่ได้กินโกโก้คือหิวหิวจุกจิกหิวนู่นหิวนี่ก็กินติ๊กติ๊กค่ะทุกคน
ควรกินนมเหรอ มาพ่อมาแม่มา อ่าที่ขยะก่อน
ก็เลยบ่ไหวเจ้าก็เลยปิ๊กมากินโกโก้เหมือนเดิม
มานี่ มาห้องเนี้ย
<laughs> เออเดี๋ยวรอดูน้ำหนักก่อนว่ามันจะมันจะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรืออะไรยังไงคะทุกคนค่ะแต่ว่าล่าสุดที่ทานไปก็คือแค่หกเจ็ดซองเองค่ะยังไม่หมดกล่องน้ำหนักหายไปสองโลนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทาง Facebook ด้วยนะจ๊ะคอลลาเจนค่ะทุกคนคอลลาเจนมาแล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนรอจัดคอลลาเจนจัดมาเลยนะคะทุกคนค่ะคอลลาเจนมาอ่าห้าสิบทุกคนนัวๆเลย ห้าสิบนัวๆเลยเพราะว่าที่เหลือเหลืออีกของเดิมนะคะของเดิมเหลืออยู่แค่ประมาณห้าชุดทุกคนค่ะแล้วก็สั่งมาสต็อกเพิ่มมาสำหรับคอลลาเจนของเรานะคะเพรียวนะจ๊ะไม่มีแป้งไม่มีน้ำตรงน้ำตาลอะไรผสมนะทุกคนเพรียวๆนะคะทุกคนนะฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆจางลงนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่สารสเตียรอยด์เนาะถึงจะทำให้แบบว่ามันจางหายไปเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะทุกคนค่ะ
จิ้มจิ้ม เนี่ย ควร ควร จิ้มจิ้ม
มันเป็นคอลลาเจนที่จะเข้าไปซ่อมแซมนะคะฟื้นฟูนะคะ
ทำหมดนะ เนี่ย มันพ่ออ้าหมดแล้วนะ
สิ่งที่มันสึกหรอไปหรือว่าสภาพเซลล์ผิวอะไรต่างๆของเราแม้แต่ข้อกระดูกของเรานะคะเล็บเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจะช่วยได้นะทุกคนผู้หญิงของเราในวัยยี่สิบห้า
นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นต้นไปนะทุกคนค่ะเราไม่สามารถผลิตคอลลาเจนเองได้นะคะเพราะเราไม่ใช่เด็กๆถ้าถ้าเป็นเด็กๆที่กำลังคลอดเงี้ยผิวเขาจะเนียนนุ่มสายผมเขาจะดกดำมากเลยนะคะหลานสาวนี่อุ้ยผมเยอะมากทุกคนผมเยอะมากเลยเพราะว่าเขายังผลิตคอลลาเจนได้เองนะคะเขายังทำคอลลาเจนของเขายังมีอยู่นะแต่เราเนี่ยอายุยี่สิบห้าเกินขึ้นไปแล้วมีลูกทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวพ่อพ่ออ้างหมอแล้วนะถ้าหมอแล้วมันเป็นแล้วนะ ไปก่อนนะ
มีลูกสองลูกสามลูกสามลูกสี่ลูกสี่ลูกห้านะคะอ่าลูกสองลูกสามยังไม่นับรวมกับไอ้ที่แท้งไปอีกสองสามคนบางคนนะคะทุกคน
ไม่ดู
ยังไม่รวมกับไอ้ที่มันหลุดไปแท้งไปนะทุกคนค่ะเออหลายคนเลยนะคะสรุปแล้วมีลูกประมาณ สี่ห้า คนนะคะอย่างเจียนก็มีสี่คนนะทุกคนค่ะเพราะว่าหลุดไปหนึ่งเนาะหลุดไปหนึ่งนะคะก็จะเหลืออยู่สามตอนนี้มีสามคนนะคะที่ชัวร์ๆเลยนะที่ยังมีชีวิตอยู่ อ่ะหลุดไปหนึ่งทุกคนอ่ะหลุดไปหนึ่งนะทุกคนมันมันก็ไม่แน่เนาะบางคนมันก็จะมีแบบว่าเป็นคุณแม่ที่แบบว่าอาจจะแท้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะอาจจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็ถือว่าเราก็ได้มีลูกเหมือนกันคนนึงแล้วอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในระหว่างครรภ์สี่เดือนห้าเดือนสองสามเดือนอะไรเงี้ยทุกคนถึงแม้ว่ามันจะ มันก็ใช้ไปแล้วนะคะเนาะ ฉะนั้นเราต้องมาดูแลและซ่อมแซมนะคะสำหรับคอลลาเจนนะคะทุกคนค่ะมันสำคัญต่อร่างกายของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าอย่ามองข้ามนะคะว่ามันไม่สำคัญแต่ก่อนเจียนก็มองข้ามนะคะทุกคนยุงค่ะแม่นะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนะคะยุงค่ะทุกคน <laughs> เนื้อหอมมากยุงยุงมาไล่มาตอมคอลลาเจนค่ะนะคะคอลลาเจนมาถึงแล้วเมื่อกี้ค่ะเจียนก็เลยอ่าออกมาไลฟ์นะคะ ยังไม่ได้นับเลยค่ะแม่นะคะ ห้าสิบนะทุกคนยังไม่ได้นับเลยนะคะใครอยากจะจับอยากจะจองอยากจะอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนค่ะแต่ถ้า เริ่มต้น เดือนเดือนมกรานะคะทุกคนค่ะปีใหม่นี้นะคะไม่รู้ว่าโปรไหนจะมานะแต่ว่าวันนี้เวลานี้นะคะโปรยังอยู่ที่สามชุดทุกคนค่ะสามชุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเฉลี่ยแล้วตกชุดแค่หกร้อยบาทมันคุ้มมากๆเลยนะทุกคนค่ะคุ้มมากๆสำหรับโปรเดือนนี้นะคะเดือนธันวาคมนี้ทุกคนเออจัดไว้ก่อนนะทุกคนกินยาวๆกันไปเลยมีมีเพื่อนๆมาจัดกันหลายคนแล้วนะคะจัดแบบว่าสามชุดแล้วก็ทานยาวไปเลยทุกคนหนึ่งชุดทานได้หนึ่งเดือนว้าวว้าวนะคะดีที่ไม่ติดปีใหม่ใช่ค่ะแม่สุดยอดเลยที่มันไม่ติดปีใหม่ <laughs> มาถึงวันนี้พอดีเลยนะคะมาถึงวันนี้พอดีเลยสุดยอดมากๆทุกคนหนึ่งหนึ่งชุดน่ะหนึ่งชุดอ่ะมันจะทานได้อยู่ หนึ่งเดือนนะคะเดือนก็จะได้แต่ตัวนี้นะทุกคนค่ะหนึ่งชุดแบบนี้นะทุกคนค่ะจะทานได้อยู่หนึ่งเดือนนะคะทุกคนค่ะอ่ะแบบนี้แบบนี้นะคะ จะแถมเอนไซม์ให้หนึ่งซองนะคะแล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเพียวๆเลยทุกคนนะคะอ่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะทุกคนแล้วก็เอนไซม์เนี่ยที่เขาแถมให้เนี่ยก็หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันทุกคนค่ะทานคู่กันนะคะเนาะคอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจน pure นะคะ ถ้าทานคู่กับอ่า เอนไซม์เนี่ยนะคะจะไม่ค่อยมันเหมือนกับว่าไม่ได้กลิ่นคาวทุกคนแล้วก็จะทานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคอลลาเจนนะคะแบบนี้เลยทุกคนค่ะนะคะ อ่ะโปรเดือนเดือนนี้นะคะก่อนที่จะสิ้นเดือนเนาะทุกคนค่ะสามชุดทุกคนค่ะทานได้สามเดือนทุกคนนะคะหนึ่งเดือนก็หนึ่งชุดแล้วทุกคนค่ะทานได้สามเดือนทุกคนแบบว่าถูกมากๆเลยนะคะหนึ่งพันนะคะเจ็ดร้อยนะคะเก้าสิบบาทนะคะเฉลี่ยแล้วตกแค่ สองชุดหนึ่งงานค่ะหกร้อยนะคะทุกคนค่ะปกติเนี่ยถ้าไม่มีโปรใช่ไหมคะก็แปดร้อย เก้าแปดร้อยเก้าสิบค่ะทุกคนอืมแปดร้อยเก้าสิบนะทุกคนมันก็จะประมาณเท่าไหร่นะนะสองพันกว่าหรอคะโอ้ตกเลข <laughs> นะคะเพราะว่าแต่ก่อนเดือนก็เคยซื้อทานนะตอนที่เป็นลูกค้านะคะทุกคนตอนที่เรายังไม่ได้เป็นตัวแทนเจียนเป็นลูกค้าเจียนก็ซื้อทานซื้อตอนแรกก็แค่ซื้อชุดเดียวนะคะแปดร้อยเก้าสิบแล้วก็มาซื้อโปรทุกคนค่ะโปรตอนนั้นนะมันเป็นโปรสองสองชุดทุกคนหนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบทุกคนนะคะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะตอนนั้นมันมีโปรแบบนี้เจียนก็จัดโปรแบบนี้เหมือนกันทุกคนแล้วก็มันก็จะมีโปรมาเรื่อยๆในแต่ละเดือนมันก็ไม่เหมือนกันค่ะบางบางเดือนก็ไม่มีโปรทุกคนเราก็ต้องซื้อเดี่ยวๆนั่นแหละนะคะแปดร้อยเก้าสิบทุกคนแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราแบบว่า มองเห็นโอกาสเนาะว่ามันถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีกระตังก็ ซื้อไว้ค่ะตุนไว้นะคะตุนไว้ไว้กินแบบว่าสองเดือนสามเดือนถ้าเกิดว่าโปรใหม่มาแล้วก็ถูกอีกแล้วก็จัดอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออ <laughs> ดีออกนะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะทักทายจียอนก่อนนะคะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าจียอนเป็นคนเจียงใหม่นะเจ้า
พ่อจ๋า
ทุกคนเจียนเป็นคนเจียงใหม่อู้เมืองได้นะเจ้า อู้เมืองได้เจียนเป็นคนเจียงใหม่อายุสามสิบแปดปีมีลูกสามคนเจ้าเป็นคุณแม่ปั้นหุ่นสวยนะเจ้าปั้นหุ่นแซ่บปั้นหุ่นสวยนะคะในวัยสามสิบแปดปีนะคะก่อนหน้านั้นพุงใหญ่พุงโตนะคะพุงใหญ่อยู่รอบเอวอยู่ที่สามสิบเอ็ดนิ้วทุกคนค่ะแล้วก็ตอนนี้เหลือยี่สิบห้านะคะเนาะ ออกกำลังกายควบคู่มาตลอดเลยประมาณนี้นะทุกคนค่ะ อืม นัวมากทุกคนค่ะ กาแฟโกโก้ โกโก้กาแฟ เจียนต้องทะเลาะกันกับยุงตัวนี้นะทุกคนค่ะยุงเยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียนทุกท่านทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วทักทายเจียนเด้อจ้าเข้ามาแล้วทักทายเจียนก่อนนะคะอ่า เชียงใหม่ฝนตกนะทุกคน อืม เชียงใหม่ฝนตกนะคะแล้วก็เพิ่งหยุดไปทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตกพรุ่งนี้จะตกไหมนะคะเนาะถ้าตกเนี่ยโอ้โหถั่วแดงนะทุกคนที่จะต้องเกี่ยวเนี่ยโดนฝนแน่นอนนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้กาแฟของจียอนนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือทุกคน เห็นนะเมื่อกี้จียอนเอาน้ำมาแต่ว่าไม่ได้ดื่มนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง
มาแล้วอ่ะ
TikTok ที่เข้ามาใหม่นะคะ
แล้ว
หมดแล้วเหรอลูกโอเคเอาไปให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
ต้องแหมมา แหม
เอาเหมหมาเอาให้ป๊าป๊าทำให้เลยค่ะ
อันนั้นใช้น้ำ
เอาใส่น้ำเหรอคะ โอเคดื่มเลยค่ะ
หอม
โอเค
แหมมา
เอาพอแล้วค่ะพอแล้วนะคะเดี๋ยวมันเยอะเกินอ่าเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกค่ะ
แหม แหม
พอแล้วค่ะพอแล้วไปให้พ่อทำให้ไปไปให้พ่อทำให้ไป ทุกคน อันนี้เป็นน้ำดื่มจักรพรรดินะคะ น้ำดื่มจักรพรรดินะคะเออ อันนี้เจียนได้มาที่วัดถ้ำเมืองนะนะทุกคนเป็นน้ำดื่มจักรพรรดิเห็นไหมมันมีจักรอยู่นะอันนี้คือน้ำมนต์ที่หลวงตาให้นะคะหลวงตาม้านะคะมนต์ให้แล้วก็ได้มาอยู่ประมาณสักสองแพ็คกับทุกคน ค่อยๆดื่มค่อยๆทานมาจะหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อืม เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจียนจะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาไลฟ์นะคะสำหรับคอลลาเจนนะทุกคนค่ะอ่าคอลลาเจนมาแล้วห้าสิบนะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยสำหรับโอกาสทุกๆโอกาสนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะที่คอยอุดหนุนจียอนนะคะแล้วก็คอย
สวยมากเลย
support นะคะแล้วก็คอยติดตามจียอนมาโดยตลอดเลยนะคะแล้วก็ น่ารักกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะสำหรับลูกค้าของจียอนนะคะแบบ คอยแบบเออติดตามแล้วก็ขนาดซื้อกับที่อื่นแล้วก็ยังยังจะยังจะมาอุดหนุนกับจียอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะติดตามจียอนขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อ่าเห็นความน่ารักของจียอนนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะอ่าวันนี้จียอนลาก่อนนะคะสำหรับช่อง TikTok นะคะไปก่อนนะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวจียอนมาไลฟ์ใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย อ่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะทาง